นี่นะครับผู้กล้าเอา Good Cat มาลงนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
ครับผม อะไรนะฮะ
อันนี้รุ่นไหนรุ่นไหน
สี่ร้อยสี่ร้อยโปรครับ
สี่ร้อย Pro นะฮะ นี่ เป็นไง อันนี้รอบที่สามรอบที่สองอ่าเพราะรอบแรกมี
รอบที่สองครับ
instructor ขับ อ่า
ก็ครับขำขำครับขำขำขำ
ขำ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 นี่นะมาแล้วนี่สปอนเซอร์มาเนี่ย นี่ชุดแต่งของไรชุดแต่งของไร
อ๋อชุดชุดแต่งของสำนักแต่งซีดฮะ
ซีดนะฮะนี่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 ซีดซีดนี่
อ่านี่นี่นี่
อ่า มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
นี่มีสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้า
แต่สเกิร์ตข้างเนี่ยกำลัง
สเกิร์ตข้างพอดีติดเรื่องใส่อยู่ เดี๋ยวใส่ให้นะ
ใช่ ใส่ให้ช่วงเย็น
นี่มีสปอย
นี่สปอยเลอร์สีตรงด้วยนะสีตรง
นี่ อันนี้คือเขาสั่งมาเสร็จเขามาใส่เลย
อันนี้เขา ใช่เรา customize สีได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอเค อ่า ก็ใครอยากได้นะครับ นี่ นะ มันจะบางๆเบาๆแต่เป็น เอ บี เอส ถูกไหมครับ
ใช่ฮะน้ำหนักเบามาก
นี่ แล้วก็มี diffuser
อันนี้ชอบมากมีครีบด้วย
เออ อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวย
ใช่จริงๆชุดแต่งก็มีเยอะเลยฮะใช่แต่เรา
หมายถึงว่าถ้าของ Ora Good Cat เนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะชุดแต่งชุดนี้
ใช่มีรอบคันเลยมีอะไรเลย
เฮ้ย เอ้าเหรอ มี มีหลายลาย มีหลายแบบให้เลือก
ใช่แล้วสั่งสีได้ด้วยนะอย่างรถผมสีขาวก็
อ่า
คีบขาวติดกันเลย
ก็คือพูดง่าย diffuser ตรงเนี้ย จะเอาสีแดงก็ได้จะเอาสีอะไรก็ได้
ก็ได้ ดำก็ได้ฟ้าก็ได้
custom ได้หมด ชุดเท่าไหร่วะบอส
หลักพันนะ
หลักพัน
โคตรถูก
เฮ้ยถูกอ่ะ
แล้วงานแบบออร่าแม่งเท่ขึ้นเยอะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ดูดูแล้ว ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งานสวยอยู่นะครับนี่
นี่มีคีบข้างใต้อย่างเงี้ยโอ้โห
นี่ฮะ มีขีดรีดลมนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นมอเตอร์นะ
ใช่มันต้องรีดลงเข้า
ทำให้รถดูหล่อขึ้นเยอะเลย นี่
พวกไฟตรงไฟตาโลโก้เขาก็มีฮะแต่ว่ายังเราสั่งมาไม่ทันจริงๆ
อ่าค่อยๆมา
แต่เขาสองวันก็ส่งถึงแล้ว
อ่า อ่าฮะ
customize สีได้อะไรได้หมด
นี่เฮ้ย
ใช่
สวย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  นี่ครับ ซีดนะฮะซีด ใครอยากได้นะครับ ของ Ora Good Cat สั่งได้เลย
ใช่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ามาเอามาวิ่งจริงๆอ่ะโอ้โห
นี่อ่ะ นี่เราอยู่บุรีรัมย์กันนะครับ นี่ นี่หลานชายผม นี่น้องบอสสุดหล่อนะฮะ นี่ อ่ะ เราเน้น เน้นคอนเทนต์ของนี่ เจ้า Ora Good Cat นะครับตัว
รถบ้านๆฮะ
สี่ร้อยโปร รถบ้านๆ บ้านแม่งทุกอย่างจริงๆ อ่า
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยววิ่งไม่บ้านแน่นอน เดี๋ยวบอสก็มีกล้องอยู่บนรถ GoPro แล้วเดี๋ยวเรามาตัดต่อแล้วมารวมให้หลาน อ่ะโอเค
ได้ฮะ
โชคดีนะหลานเจอกัน
อ่าอืมฮะ